ครับผมหลังจากที่เราสั่งจาก Shopee นะครับ ก็ มาส่งแล้วนะครับสำหรับเก้าอี้นะครับ อันนี้ตัวที่2นะครับ ตัวแรกผมกางไปแล้วนะครับ ก็สำหรับตัวที่2นะครับ ก็จะแพ็คมาในลักษณะนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาแกะดูนะครับว่าข้างในเนี่ยเขาแพ็คอะไรมาบ้าง หรือว่าการ บรรจุหีบห่อดีแค่ไหนนะครับ ลักษณะแบบนี้นะครับ เพื่อนๆเดี๋ยว เรามาแกะกันเลยนะครับ นี่ครับ โอ้ มีถุงแบบนี้เนาะข้างใน มีถุงมาให้ครับสำหรับสะพาย แบบนี้เลย นี่ครับ มีถุงให้สำหรับสะพายแบบนี้เลย ดีมากครับ นี่ ปุ๊บ ครับ สวยงาม นะ สวยงามมากนะครับ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันนะครับเป็น ว่าเป็นลักษณะไหน ผมเซต2ตัว นี่เลยนะครับ ส่วนผ้านี่ก็หนานะครับมีความ หนาแล้วก็ยืดหยุ่นดีนะครับมีที่ใส่แก้วตรงนี้ด้วย ก็สำหรับราคานี้นะครับ199 บาทการเย็บนะครับ การเย็บการเก็บมุมเนี่ยก็ถือว่าโอเค ทำได้ดีระดับหนึ่งนะครับ มันสามารถ ใช้งานได้นะครับ คุ้มแน่นอนมีที่พักแขนแบบนี้นี่ครับเวลาเก็บก็เก็บใส่ กระเป๋าแบบนี้นะครับไปพกพาไปง่าย อันนี้เป็นสีน้ำเงินนะครับที่ผมสั่งมา ก็สวยดี มาดูรายละเอียดนะครับก็ถือว่าเก็บรายละเอียดได้ดีนะครับ สำหรับการเย็บขอบมุมต่างๆตรงนี้กันฉีกครับ กันฉีก ดูรอยเย็บนะครับ อันนี้รอยเย็บ ใช้ได้เลย ดูพวกรอยต่อนะครับ อันนี้ก็โอเคนะ ตรงนี้สามารถซื้อตัวพักขามา ต่อเพิ่มได้นะครับ นี่เขามีช่องตรงนี้อยู่ ตัวที่พักขามันจะมีที่เสียบแล้วก็ยื่นออกมาครับ ให้ดูรอบๆ วัสดุก็ไม่ก้องแก๊งมากนะครับ เป็นอลูมิเนียม ถือว่า งานดีนะครับสำหรับราคา 199 บาทได้ขนาดนี้ก็ถือว่าคุ้มนะครับสำหรับซื้อมาใช้งาน 2 ตัว อันนี้ made in China นะครับ ประเทศจีน นี่มีป้ายบอกตรงนี้ กล้องมันซูมไม่ชัด ก็สำหรับใครที่มองหา เก้าอี้สนามนะครับ แบบราคา ถูกแล้วก็ใช้งานได้ดีนะครับ ก็แนะนำ2รุ่นรุ่นนี้เลยนะครับ มีหลายสีนะครับผม ก็ลิงก์การสั่งซื้ออยู่ใต้วิดีโอนะครับ ผมซื้อมาแทนตัวเก่า <laughs> ดูตัวเก่านี่ เก่าหมดแล้ว เก่าจนจะขาดแล้ว ก็ซื้อมาเพิ่มอีก2ตัว เป็นของผมของแฟนนะครับ ใช้งานได้ดีเลยทีเดียว อ๋อสำหรับใครที่มองหาเก้าอี้อยู่ ดีแน่นอน ดูภาพรอบๆ ถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะครับ ราคานี้ ก็แนะนำเพื่อนๆนะครับ ที่จะ เอามาเป็น นั่งพักสบายๆ ชิลๆหรือจะเป็นสายแคมปิ้งนะครับ ราคา 199 บาท รวมส่งแล้วก็ประมาณ 225 บาทนะครับ ถ้าใครมีโค้ดส่วนลดจาก Shopee โค้ดส่งฟรีพวกเนี้ย ก็จะได้ราคาส่งฟรีไปนะครับผม เป็นไงบ้างล่ะครับสำหรับเก้าอี้เรา สุดยอดไปเลย อันนี้ไม่ได้มาขายนะครับ แนะนำ ผมคิดว่ารับน้ำหนักได้อยู่ที่ 100 กิโลได้อยู่นะ แต่ถ้าหนักกว่านี้ไม่แนะนำครับ ลักษณะ เป็น ผ้าเหมือนผ้าใบกระเป๋านะ ผ้ากระเป๋า การเย็บการเก็บมุมเขาเรียบละเอียดดีนะครับ ไม่มีย้วยนะครับ ตะกงตะเข็บ ถือว่าดีมากเนาะ การเย็บของเขา แล้วเวลาผมนั่งก็รู้สึกว่าโอเคเลยนะ ฟีลลิ่งได้อยู่ นะครับส่วน feeling การนั่งเนี่ย เรา test ให้ดูนะครับ feeling การนั่งนะเข้ามาเนี่ย ก็ การนั่งก็จะอยู่ในลักษณะนี้นะครับ แขนก็อยู่นี่ผมมองว่าการนั่ง feeling การนั่งสบายนะโอเค ยกได้นิดนึงแต่ปรับไม่ได้ก็นุ่มนุ่มนุ่มนะครับ นุ่มในระดับที่นั่งแล้วสบายไม่เจ็บไม่เจ็บเนื้อเจ็บตัว ที่พักแขนวางได้นะครับ ก็ได้นะครับโอเคยืดแขนยืดแขนยืดขา แบบนี้ ขออภัยในกางเกงนะครับ พอดีตื่นมารีวิว นี่ นั่งลักษณะนี้ยกเบียร์เย็นๆเข้าท่าครับ ความแข็งแรงก็ตรงนี้ปรับได้นะครับ ปรับขึ้นลงแบบนี้ก็ได้ ปรับขึ้นลงได้นะครับเนี่ย ตามใจเราจะชอบลักษณะแบบนี้หรือว่าจะ ยกแขนขึ้นมาบนแบบนี้เราก็ปรับมันขึ้นมา โอเคนะครับตัวที่หนึ่งผ่านไป ตัวนี้ก็เหมือนกัน ปรับได้เหมือนกัน feeling คือ โอเคนะครับไปนั่งแคมป์นั่งทะเล ที่ไหนก็ได้ครับที่เราพกพาไปได้เนาะสะดวกในราคา199 บาทเนี่ย ผมว่าใช้เกิน1 ปีเนี่ยคุ้มมากนะ หรือถ้าใครอยากได้ตัวนี้ก็คงต้องอัพราคาขึ้นมาหน่อยสัก500ประมาณนี้มันที่มันปรับเอนนอนได้พวกนี้นะครับผม ก็ยังไงถ้าชอบก็ไปสั่งซื้อเอาได้นะครับผมอันนี้มาแนะนำของดีบอกต่อนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง YouTube ผมซาเลซิ่งแบกกล้องทั้งโลกให้ด้วยนะครับ ก็รอบหน้า จะมารีวิวอะไรให้ทุกท่านได้ชมก็เดี๋ยวกดติดตามไว้นะครับรับรองว่าเราจะนำของดีๆมาให้ทุกท่านได้ชมแล้วแนะนำให้ท่านซื้อต่อแน่นอนครับส่วนวันนี้ก็ผมบ้านภูนะครับหรือว่าผมซาเลซิ่งลาทุกท่านไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย